บทที่15บทสวดอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวิตะมะปะมายุงชลูปะนีตัสสะนสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกัยิราถสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตะมะปะมายังชลูปะนีตัสสะนสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปชะเหสันติเปโขโยทกาเยนะสังยะโมวาจายะอุทะเจตัสสตังตัสะสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังคีวะมาโนปะกะโลติปุญญังธรรมโมหเวรคติธรรมมะจาริงธรรมโมสุจินโนสุขามาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนัทุกขติงคัตฉติธรรมมะจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยะธาปัญญายะปสติอัถนิพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยะธาปัญญายะปสติอัถนิพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยา สัพเพธรรมมาอนัตตาติยะธาปัญญายะปัสติอัถนิปินทติทุเขเอสามาโควิสุทธิยาบทที่16บกทสวดอปันนักาชาดกอปันนกขฐานะเมเกทุติยังอาหุตักิกาเอตตะัญญายะเมทาวีตังคันเหยยะอปันนกังภะหุงเวสรารนาังยันติปัพพระตานิวนานิจัอารามะลุกขะเจตยานิมนุษาพยะตัชิตาเนตังโขสรารนังเขมังเนตังสรารณะมุตตังเนตังสรารณะมาคัมมะสัพพะทุขาปมุตติ โยจจะพุธทธันจะธรรมมันจะสังคันจะสารนังคตโตจัตตาลิอริยะสัจจานิสัมมัปปัญญายาักปสติทุกขังทุกขะสมุปปาทางทุกขสจจะสะจัตอติกมังอริยันจอจัตถังคีกลางทุกขูปะสามัคคามินางเอตังโขสารนังเขมังเอตังสารณะมุตตะมังเอตังสารณะมาคมัมมะจักพักทุกขาปามุจติบทที่สิบเจ็ด สวดพระเทกรัตตคาถาอติตังนันนาวาคาเมยยะนปฏิกัางเขนาคาตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทะตีตัมปะฮีนันตังอปัตตันจะอนาคาตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยทำมังตถาตถะวิปัสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิทามันุพะูหฮเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คอนแคนในธรรม อัจเวะกิจจะมาตัปังโกชัญญามะละนางสุเวคึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพุ่งนัทหีโนสังคารันเตนะมหาเซเนนะมัจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตามะตันทิต,ตังตังเวพะเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียบบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดขันนักกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการนแล บทที่18บทสวดพินหะปจเวคคณะปาถาชราธรรมโมมิหิชลังอนัตติโตเรามีความแก่เปธรรมดาจะร่วมพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมมิหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมมิหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเปธรรมดาจะร่วมพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเพหินานาภาโววินาภาโวเราจัดละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสะโกมหิกรรมะทายาโทกรรมโยนิกรรมะพันธุกรรมะปฏิสรโ เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกริษามีกาลยานางวาปาปะกังวาตัสาธายาโทรพระวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆั้นเสืบไปเอวังอมเหหิอภินหางปัจเจเวชิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิรนบทที่สิบเก้าบทสวสดเทวตาอุโยชนะคาถา ทุขปัตตาจะนิทุขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกัปปัตตาจจนิโสกาหนตูสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังบุญยสัมปะทังสเพเพเทวานุโมทนตุสัพสัมปติสิทิยาทานังทัตทันตุสัทธายสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตตาหนตูขัฉันตุเทวตาขตาสเพพุทาภระปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังปัทธมนิสัพโโสบทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถา อันธรรมยังปฏิทานะคาถาโยพนามเสยยาเทวตาสันติวิหาระวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรม,มทานเนณะพวันตุปูชิตาโสถิงกะโลนเต,นนเตนทะวิหาระมันทะเลเถราจาสมัชานวากาจาัพิทโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสากาคามาจาเทสานิคมาจะาอิสลาสัปปานภูตาสุขิตาพวันตุเตชาลาผู้ชาเยปิจะอันทะสัมภาวาสังเสทะชาตาอัฐโวปะปาติกา นนยานิกงธรรมะวังปฏิจเตสเพปิทุกขสะกาัลโตุสังขยังถาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมัทะลาจักปุราสังโคโหตุสะมคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหละขะตุสทัทธรรมโมสเพปิธรรมะจาริโนวุตทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอลิยบปเวทิเตบทที่21บดบทสวดสภปฏิทานคาถา อันธมยังปฏิทานกถาโยพนามเสปุญยญสิธานิก,นญญนกตสัสยานัญยานิกตานิเมเตสันจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปากมานากาเยปิยาคุณะวันตาจะไมหังมาตาอิตาทโยทิฏฐาเมจาปะยะทิฏฐาวาอันเยมัชชต,ตาเวลิโนสัตตาติถันติโลกัสมิงเตภูมมาจตุโยนิกา บันเจกจัดจตุโวกาลาสังสะลันตาพาวาพาเวยาตังเยปฏิทานมเมอนุโมทันตุเตสยังเยติมังนับประชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมะยาทินนานะปุญญานางอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสัธาโหตุอเวลาสุขชีวิโนเขมัปปะทันจะปปนตุเตสาสาส,าสิช,ชตังสุภาขอสักทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีเสียร จงมีจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่ร can can ักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอ,อยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนาตรัยด้วยการสัตธายบทสวดมนต์พระสูตรพระปะริตและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พลจากทุกภยัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจะเดินทางทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งไปดิพินาณโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวร,วร,วรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและขัมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสําเร็จสัจจทุกประ